ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับนโมเกมมิ่งกับ 5 ข้อที่มือใหม่ควรรู้ก่อนเล่น mobilelegends Bang Bang นะครับ เปิดเลยข้อแรกเลยนะครับ เรื่อง
Don't stare too long.
Emblem ครับ หลายๆคนคงสงสัย emblem คืออะไร emblem ก็เหมือน rune พลังแฝง ของเกม RoV นั่นแหละครับเกิดที่ย้ายจาก RoV แนะนำไอ emblem สีฟ้าเนี่ยไอสีม่วงๆเนี่ย เพื่อเป็นตัวอัพเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยตัวที่ผมข้างบนอ่ะข้างบนทางด้าน ติดกระทองอ่ะ มันคือไอ้สีม่วงๆเนี่ย มันใช้อัพ emblem ครับ emblem จะสามารถอัพได้สองแบบครับ แต่ในผมพาไปดู สามารถซื้อได้มันจะเป็นการซื้อกล่องแบบนี้ครับ แบบนะผมซื้อให้ดู อันนี้นี่ ดูตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ครับมันจะเป็น emblem ต่างๆ เนี่ยมันจะเป็นเหรียญอัพ emblem ครับ แล้วก็ไอ้สีม่วงๆเนี่ยไอ้สีม่วงๆที่ผมหมายถึงเนี่ย มัน ไอ้สีม่วงๆที่ผมหมายถึงเนี่ยมันสามารถอัพได้ทุก emblem เลยครับ ใครจะเล่นเป็นนักยิงก็อัพ emblem นักยิงก่อนเลยครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เจอบ่อยๆ ที่ว่าตัวละครเล่นบ่อยๆอ่ะคือ emblem นักฆ่าครับเนี่ย อัพส่วนใหญ่อัพ emblem นักฆ่าครับ แล้วก็ emblem มันเนี่ยหาได้ทั่วไป ส่วนใหญ่ emblem เนี่ยจะเต็มก่อนเพราะว่ามันหาได้ทั่วไป อันนี้จะบอก emblem อันเนี้ย emblem คือ emblem พื้นฐานทั่วไป อันเนี้ย emblem tank ทั่วไปเนี่ย อันนี้ emblem นักฆ่าทั่วไป emblem นักเวททั่วไป นี่ก็ emblem นักสู้ emblem support แล้วก็ emblem นักยิงครับ <coughs> ต่อมา อันนี้ข้อที่หนึ่งจบ ข้อที่หนึ่งจบไปแล้วนะ emblem เรื่องเกี่ยวกับ emblem การอัพ emblem ควรจะอัพที่เราเล่นมากกว่า ที่เราเล่นก่อนดีนะครับก็คืออัพผมเนี่ยจะเล่นเป็นอาร์กัสสายนักฆ่ามันเลยกลายเป็นแบบนี้ ต่อไปเรื่องความสามารถก็ ไม่เรื่องนี้คงจะมีคนพูดไปเยอะแหละเรื่อง item ครับ item ในเกมนี้จะมี item เป็นเวทอะไรต่างๆ ผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้ครับว่า item อะไร อันเนี้ยก็คือขวานที่เอาไปอ่านเองได้ครับ แต่พวก item ตายเกิดอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะบอกให้ครับ item ตายแล้วเกิดนะ เรื่อง item ต่างๆ อันนี้ก็เหมือนเกาะดูดเลือดครับ มันจะมีตัดเลือดหลายๆอย่างครับ นี่ครับตายเกิด ชื่ออมตะก็คือฟื้นคืนชีพ การฟื้นคืนชีพมันมีบอกอยู่เลยครับ เรื่อง item ของต่างๆจะเป็นดาบผ่าวายุ ดาบเขียวที่จะเร่ง damage กรงเล็บดูดเลือดเพิ่มขึ้น อันนี้จะเป็นแข็งครับ ไอคืออมตะชั่วคราวแข็งนั่นแหละ กระบองขวานอะไรก็ลองไปอ่านดูได้ครับ แล้วก็เรื่องนี่ปลา คือในเกมนี้จะไม่มีสิ่งที่เรียกว่า ยังไงเนี่ย ไอ ความสามารถที่ว่าเป็นพันดิต ตามล่าเนี่ย อันนี้ก็ป่านะ แต่ส่วนฟาร์ม ไอเทมฟาร์มจริงๆอ่ะนี่เขาจะออกคู่กับรองเท้างี้ เช่นผมอยากจะยังไงเดีย เอาเป็นอาร์กัสก็ได้ ลองอันนี้ เช่นป่าอย่างเงี้ย ผมก็จะเอาต้องเป็นรองเท้าครับ ต้องเอารองเท้ามาหนึ่งแล้วนะ รองเท้า เอารองเท้าอะไรก็ได้ครับ รองเท้ามีหลากหลาย อันนี้ผมเป็นอากัสจะเอาเป็นรองเท้าสีไป ป่าเนี่ยต้องเอาใส่รองเท้าเท่านั้นครับ เนี่ย ให้พรเนี่ยครับ เขาจะเรียกว่าการให้พรนะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ รองเท้าให้พร โลมก็เหมือนกันครับ ของโลมเนี่ย เขาจะเรียกว่าให้พรเนี่ย มันจะมีขึ้นแบบนี้ กดมาที่โลมแบบนะ กดมาที่ป่าจะ jungle หรือไม่ก็ roam ครับ แล้วมันจะมีคำว่าให้พรอยู่ กดเข้าไปให้พรครับ มันจะเป็นแบบพรสีฟ้าก็ลองอ่านดูก็ได้ครับ ว่าพรสีฟ้ามันคืออะไรอะไรยังไง โอเคครับ แล้วเรื่องพรเสร็จไปแล้วนะ เนี่ยป่า roam พรป่า แล้วก็รองเท้าครับ รองเท้าในเกมนี้มีหลากหลายรองเท้าสามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องได้ตามสถานการณ์ครับ ต่อไปเรื่องทอง
Ooh, wanna hear our new single?
การซื้อฮีโร่ครับ แนะนำให้ซื้อฮีโร่ตัวหนึ่งให้เล่นยาวๆครับ ก็คือฮีโร่เกมนี้มันมีหลากหลายตัวมาก มีเป็นร้อยตัวเลยครับ เยอะเพิ่มเกินร้อยก่อน ตัวอย่างเช่นผมซื้ออากัสมา เล่นอากัสจน เล่นอากัสโดยตลอดอ่ะ เพราะเหรียญในเกมนี้หายากมากเลยครับ เหรียญเนี่ยหายากมาก เพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีตอนช่วงต้นเกมที่แจกมาหลายพันเหรียญเหมือนกันแหละ ก็คือเอาไปซื้อตัวละครตัวหนึ่งที่เราต้องการนะครับ เชื่อเราคิดว่าตัวนี้นี่แหละเหมาะกับเราเล่นกับเรา หรือว่าถ้าเกิดสายเติมก็ซื้อตัวละครหลายตัวมันจะมีตัวละครหลายๆตัวแจกลองเอามาเล่นดูก่อนก็ได้นะครับ ช่วงนี้ ช่วยดูกิจกรรมหายไปไหน แค่น่าจะใกล้อัปเดตกิจกรรมเริ่มหายแล้วล่ะมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน เรื่องที่3จบไปแล้วครับ เรื่องที่4เรื่องแรงครับ ช่วงต้นแรงเนี่ย เห็นนะ โหมด แรง เข้าตรงไหนวะ ก็นี่แรงนี่ ช่วงแรงต้นๆเนี่ยที่ว่าเป็น แรงแบบเชือกากอย่าเพิ่งไปดีใจนะครับว่าเนี่ย คือเราเนี่ย อย่าเพิ่งไปดีใจนะว่าทำไมคนเกมนี้เล่นกากกันจังอะไรเงี้ย คือเกมเนี้ยมัน ตั้งแต่แรง ก่อน epic อะแป๊บนะ ผมหาก่อนอยู่ตรงไหนวะ ข้อมูลซีซั่นนี่ปะเดี๋ยวนะตรงไหนวะ พูดง่ายๆคือก่อน epic อะเราจะเจอคนอย่างน้อย อย่างน้อยก็จะเจอคนประมาณ 3-4 ตาครับ แล้วก็ขึ้น epic มาเนี่ยจะยากขึ้นเป็นแบบมากโขครับ เพราะว่า ทุกคนจะเริ่มเล่นเป็นกันแล้วครับ เพราะว่าก่อน epic อะมักจะเจอ bot มั่งอะไรมั่งคนก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็คือดัน rank ให้ไวๆครับ พยายามดัน rank ให้สูงๆ ก็คือเกมนี้ดัน rank ง่ายครับ ถ้าเกิดเราเล่นตัวหนึ่งเป็นอะคือตัวหนึ่งมันแบกได้หลายทางครับ ข้อที่ 4จบแล้วข้อที่ 5 เรื่องเลนในเกมนี้ครับ แฮมนะ เรื่องเลนในเกมนี้เรื่องแท้งพวกอะไรอย่างเงี้ย คือสามารถประยุกต์ใช้ได้เลยครับ เช่น สามารถเอาอากัสไปเลน carry เงี้ยอากัสไป roam อะไรเงี้ย คือมันไม่เคยแบ่งแยกอะไรขนาดนั้นครับว่า roam ไม่ต้องอยู่ส่วน roam เนี่ย เลนในเกมนี้เขาจะเรียกว่า EXP กับโป โปนี่คือพูดง่ายๆคือ carry ครับ EXP นี่คือ off lane แล้วก็จะมี roam มีป่ามี mage เหมือนกันครับ ก็จะเป็นนี่ครับแท้งก็ประมาณนี้เลยของผมยังมีแท้งก็2ตัวคืออลิสแล้วก็นะนักสู้จะเป็นพวก EXP lane ครับเช่นอาร์กัสอะไรเงี้ยของผมเนี่ย ซึ่งนักสู้ก็เป็นเลนที่แนะนำให้เล่นต้นเกมได้ครับก็คือมันเล่นง่ายดี แล้วก็นักฆ่าเนี่ยก็จะเป็นทั้ง แบบ carry นักฆ่า mage นักฆ่าอะไรงี้ก็มีครับ เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยเป็นใน อันนี้นะ เลเลียเนี่ยเป็น carry นะครับ แต่มันก็เป็นนักฆ่าเช่นกัน
Sniper ready. Give me a target.
ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ เล่นได้ดีเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาทำแนะนำตัวละครที่เล่นง่ายๆสำหรับสายต่างๆ อีกทีหนึ่งครับ อันนี้ขอเป็น 5 ข้อก่อนครับ ก่อนที่ว่ามือใหม่มาเล่นเนี่ย ต่อไป ก็จะเป็นพวกนักยิงนักเวทเนี่ย คุณก็สามารถเนี่ยอลิสเนี่ยเป็นแท้งแล้วก็มานักเวทได้ด้วยเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย คือมันมีหลาย RV ก็อาจจะมีแบบนี้ครับ RV ก็มีนะที่เป็นอย่างเนี้ย แต่ คือคุณสามารถหยิบตัวอะไรไปได้ก็ได้เลยคือ Mobile Legends เรื่องการเกี่ยวกับการ report เนี่ยมันดีกว่า RV เยอะเลยครับ เช่นสมมุติคุณแบบเล่นคุณกดเลนแบบตัวนี้ไป สมมติคุณกด mage ไปยังป่าเงี้ย mage ไปป่า mage ไป เลนทองเงี้ยก็จะไม่มีใครว่าคุณเพราะนับว่าหา meta ใหม่นับว่าอะไรใหม่ๆ ใช่ครับมันสามารถทำได้หลายอย่างเลยครับ ก็คือมันสามารถประยุกต์ใช้ไปได้กับหลายๆเกมอ่ะหลายสถานการณ์อ่ะ คือแบบยังไงเดีย มันดีอะแหละมันดีกับ RV ตรงที่ว่าไม่ค่อยแล้วก็สังคมเกมนี้เป็นสังคมที่ดีครับ แล้วก็ ข้อมูลต่างๆ
I hope my voice can bring you.
ที่ นั้นก็ลองไปดูช่องอื่นดูได้ครับผมอาจจะอธิบายไม่ละเอียด แต่สมมุติผมอยากจะเอานักยิงเนี่ยมิย่าเนี่ยไป EXP lane นี้ก็ได้ครับ แต่อย่าให้ทำให้ตัวให้เป็นแบบหนักเพื่อนอย่างเช่น AFK อะไรเงี้ยมันนั้นมันไม่ดีจริงๆครับเขาก็ report คือเขามีระบบตรวจ report ที่ดีกว่า คือบางครั้งเราอาจจะเล่นแย่จริงๆครับ แบบตายไปห้าหกตัวเงี้ยเก็บไปได้แค่หนึ่งตัวอะไรเงี้ย ก็จบเกมเสร็จแล้วเราโดน report เขาอาจจะไม่เขาก็แบบ ตัวเกมอ่ะมันจะไม่ report เราครับ คือคนอื่น report มาเขาจะเมินจากการเล่นครับ แล้วก็ อีเวนต์ ต่างๆที่อันนี้เขาก็จะมีแจกตัวละครแจกอะไรอยู่นะครับ เนี่ย ใครที่เข้ามาเล่นก็ดูได้ครับ เนี่ยตัวต่างๆเลือก1จาก3เนี่ย จะมีมากมายครับ ตัวที่มาแจกอะไรมาเนี่ย และที่ผมบอกอะตอนต้นเกมที่เขาแจกมา32,000เนี่ย คือมันก็ดีแหละครับ มันเป็นอะไรที่ดีเอาเรื่องการเติมอะไรเงี้ยก็ของ skin ถูกกว่า RoV เยอะเลยครับ แล้วก็จดหมายแจ้งตลอดครับ แจ้งการอัปเดตแจ้งอะไรตลอด ดาวน์โหลดทรัพยากรก็ไม่ได้กินอะไรขนาดนั้น คือช่วงดาวน์โหลดทรัพยากรเนี่ยเป็นช่วงที่ว่าผมไม่ค่อยชอบที่สุดละ คือยังไงเดีย มันจอน RoV อ่ะมันจะเล่นก็เล่นยากอ่ะ อันเนี้ยเขาปรับให้แบบยังไงอ่ะ rank มันก็ลดจากอันนั้นมาให้เล่น rank ลื่นขึ้นเนี่ย พวกอีเวนต์สำหรับผู้ที่กลับมาเล่นอะไรประมาณนี้ก็ดียังดีมีแจกอะไรเรื่อยครับ ของอะไรมีดีหมดครับ ใครที่ เริ่มมาหัดเล่นใหม่ก็ ลองมาปรึกษาผมได้ครับ ลองมาคอมเมนต์ลองมาอะไรได้ ผมก็จะบอกหมดครับ ก็จะเป็นพวกของ item อย่างเงี้ยเขาก็จะแจกเรื่อยครับ เช่นเหรียญอันนี้ก็คือเขาถนัดต่อสายฟรีมากเลยอะ สายฟรีก็สามารถมี skin เท่ได้อะ เนี่ยไอเช่น ตัวที่ยืนอยู่หน้าล็อบบี้มันเนี่ย นักฆ่าที่ว่าเล่นยากที่สุดเนี่ย อย่างเนี่ยเฟนนีเนี่ยเขาก็จะแจก skin ที่สวยแล้ว ก็ฟรีด้วยนะ
I'm coming in like a shooting star, so grab a front row seat.
แล้วใครที่ ชอบคลิปนี้ว่าเป็นความรู้ที่ดีอะไรต่างๆที่ดีก็ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ขอกล่าวตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ